สวัสดีครับ นี่คือ Gear Pannawat podcast ที่จะทำให้เราพัฒนาไปด้วยกัน หัวข้อในวันนี้คือ 20 ข้อคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับโลก ผมเนี่ยชื่นชอบวอร์เรน บัฟเฟตต์มากเป็นการส่วนตัว โอเค เราไปเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยครับผม การลงทุนคือการซื้อส่วนของธุรกิจ มองการลงทุนเป็นการซื้อธุรกิจจริงๆ ไม่ใช่แค่การซื้อหุ้น 2. เรียนรู้ต่อเนื่อง การเรียนรู้ไม่สิ้นสุดจงอ่านหนังสือและเพิ่มพูนความรู้ทุกวัน 3. รักษาจิตใจที่สงบ อย่าให้ความวิตกกังวลหรืออารมณ์ชั่ววูบมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจลงทุนของคุณ 4. เลือกลงทุนในบริษัทที่คุณเข้าใจ เลือกบริษัทที่คุณมีความเข้าใจลึกซึ้งในธุรกิจและอุตสาหกรรมนั้น 5. คนที่ทำซ้ำความผิดพลาดจะสูญเสียเงิน เรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุงสิ่งที่คุณผิดพลาด 6. ไม่ต้องเร่งรีบ การลงทุนไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งรีบ มันต้องใช้เวลา ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างอย่างรวดเร็ว 7. ประเมินค่าบริษัท ใช้การประเมินค่าส่วนตัวเพื่อหามูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจนั้น 8. รักษาวินัย มีระเบียบวินัยในการลงทุนและปฏิบัติตามแผนเสมอ 9. มองภาพใหญ่ มองภาพรวมของเศรษฐกิจและตลาดข้อคิดระยะยาวมีความสำคัญ 10. เป็นนักลงทุนที่ทรงพลังในระยะยาว การลงทุนระยะยาวมีประโยชน์มากกว่าการลงทุนในระยะสั้น 10. ไม่กลัวความเสี่ยง เข้าใจความเสี่ยงและทำให้มันทำงานในความโปรดปรานของคุณ 12. อย่าตามกระแส การลงทุนตามกระแสไม่ใช่วิธีที่ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน 13. รักษาพอร์ตการลงทุนที่หลากหลาย กระจายการลงทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยง 14. ให้ความสำคัญกับมูลค่า ราคาไม่เท่ากับมูลค่า เรียนรู้ที่จะแยกความแตกต่าง 15. เลือกหุ้นที่มีคุณภาพ ลงทุนในบริษัทที่มีฐานะการเงินที่แข็งแกร่ง 16. วิเคราะห์ตลาดอย่างมีเสถียรภาพ เข้าใจแนวโน้มและการเปลี่ยนแปลงของตลาด 17. รู้จักตนเอง เข้าใจข้อจำกัดและจุดแข็งในฐานะนักลงทุน 18. มีความอดทน การลงทุนต้องใช้เวลาพิจารณาผลลัพธ์ระยะยาว 19. มองหาความเป็นไปได้ มองหาโอกาสในช่วงที่ตลาดมีความไม่แน่นอน 20. อย่าให้ความวิตกกังวลมีอิทธิพล ทำตามแผนของคุณไม่ว่าตลาดจะเป็นอย่างไร นี่ก็เป็น 20 ข้อคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากปรับใช้กับตัวเองตลอด และหวังว่าสักวันหนึ่ง เราจะไปอยู่จุดที่เราฝันไว้ได้ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม